เอาครับก็ต้องสวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับไม่ได้จะมาอ่า จะมารีวิวหรือว่าจะมาทำอะไรนะครับ คือวันนี้จะมาประกาศขายรหัสนะครับผมนี่เป็นรหัสของผมเองเลยนะครับ มูลค่าทีม สองร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับผมนี่ครับ ตัวก็มีประมาณนี้นะครับ ฮันดาโนวิกบวกห้า คาร์วอลเกอร์บวกห้า W นะครับ เนบัญญาวิดิก สิบเอ็ดบวกสองนะครับ โรลองกอชเชนี่ บวกห้านะครับ เลตันเบนนะครับ มิเกลเอสเซียน ศูนย์แปด นะครับ โทมัสโรซิสกี้ ศูนย์เจ็ดบวกห้านะครับ มูลเลอร์ W บวกสองนะครับ สเตอร์ลิต W ศูนย์เก้า เอ้ย เก้า สถานะ เก้าสิบ นะครับ นี่บวกสองนะครับ W นะครับ ตอเลส ศูนย์แปด ครับผม เอลชาลาวีบวกห้านะครับ เคฮิลบวกห้า W นะครับ อเล็กซงบวกห้านะครับ นี่แพงนะตัวเนี้ย อเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลนนะครับผม อาราแรมซี่ ซันติกอซาร่า แฟรงค์แลมพาร์ด โอลิวิเยชีลูนะครับผม โวเจเชสนี่นะครับ แดนนี่อาเวส เซอร์คิโอ รามอสนะครับ วันซอนคอมพานี นี่ครับ แล้วก็อาราบานะครับ พาทริกเอฟวานะครับ นาเรนเฟชเชอร์ เมซุสโอซิลนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ <coughs> ศูนย์เจ็ด นะครับผม แดนนี่เวลเบกนะครับ บวกห้านะครับ แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับผม ส่วนไอเทมก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ การ์ดเปิดเงินเจ็ดสิบใบนะครับ ก็พวกกุญแจ นิดๆหน่อยๆนะครับผม ตัวจำลองลีกเปลี่ยนชื่อหกใบนะครับ โอน อี พี อะไรเงี้ยครับ Ranking นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ rank rank C นะครับ Professional C นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม FIFA Online สาม นะครับผม แล้วก็มีเกมนะครับเป็นเกม Point Blank นะครับผมเดี๋ยวเปิดจะเปิดให้ดูนะครับนี่ครับเกม Point Blank นะครับ คือที่ขายเพราะว่าแบบ เบื่อเบื่อเกมมากเลยครับช่วงนี้ คือ ช่วงนี้ต้องใช้เงินด้วยนะครับร้อนเงินครับผม จะจะจะให้ไอ้นี่ก็ได้นะครับผมจะ เขาเรียกว่าอะไรผ่านกลางกับ กับคนดังก็ได้นะครับผมเช่นพี่เอกับพี่สุวชัยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมให้ผ่านกลางได้แค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าผมไม่เกรียนแน่นอนหรอกครับเครดิตผมก็ค่อนข้างแน่นนะครับทั้ง Subscribe ทั้ง เอฟ ซี อะไรอย่างนี้ครับแฟนเพจ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ไม่เกรียนแน่นอนครับซื้อผมไม่ต้องห่วงครับผม ถ้าให้ดีนี่ขอเป็นโอนะครับถ้าเป็น ทู นี่ต้องคิดเพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ต้องใส่ ที เอ็ม ที นะครับมันจะคิดเพิ่มอีก อ่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับผม ให้ดีแนะนำเป็นโอดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวจะบอกราคานะครับว่าขายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเกม Point Blank นะครับเติมเยอะเหมือนกันครับ Point Blank ปืนก็ ไงก็รีบซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมดวันนะครับผมนี่มี อัค อัค เอ สาม จี อาร์ จี อาร์ เอส ทู นะครับแล้วก็คิด Super V นะครับเป็น เป็นกล่อง อันเนี้ยอันเนี้ยครับสิบสี่วันคิดเหลือสิบสี่วันนะครับเชแท็กอีกสิบสี่วันนะครับ ปืนก็มีปืนแพงก็มีโคไบคอนนะครับแล้วก็ โอ เอ เก้าสาม นะครับ มีร้อยนัดด้วยนี่ร้อยนัดนะครับปืนใหม่นะครับผม ตัวละครนี่ฟูครับผมหน้ากากนี่ยังไม่ได้ใช้เลยครับเจ็ดวันอันนี้เจ็ดวันแพนด้าสามวันนะครับ แล้วตัวละครนี่ครับหนึ่งวันอันนี้อีกหกวันนะครับเปิดใช้แล้วนะครับ ไอ้นี่อีกหกวัน นะครับไอเทมไอเทมนี่ฟูเลยครับผมยังไง รีบซื้อเลยนะครับเดี๋ยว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 ไอ้นี่หมดนะครับของหมดนะครับ ยศน้อยไปหน่อยครับต้องขอโทษด้วยเพิ่งจะเล่นเล่นได้สามสี่วันเองครับยศสองบ้างสองบ้างสี่จุดเอ้ยสามกี่จุดว่าสามจุดนะครับ คิวเดส นี่ครับคิวเดสทั้งหมดไม่ไม่ค่อยดีผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่ headshot น้อยไปหน่อยไม่ค่อยยิงหัวครับยิงแต่ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Point Blank นะครับแต่ฮอนฮอนนี่ฮอนนี่ไม่มีครับฮอนมีนิดเดียวมีอวตารอยู่สองสามตัวนะครับผม คือนี่ ผมนะครับ นี่เฟซจริงแน่นอนนะครับผมเฟซจริงนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของเพจนี้ด้วยครับผม เป็นเพจของผมเองนะครับ Apollo นะครับ ส่วน Channel YouTube นะครับที่ที่ใช้อยู่ก็ <coughs> เน็ตช้าจังเว้ย นี่ครับผมเป็นแอดมินนะผม เฮ้ยเน็ตช้าจังวะ เอามาละ <coughs> สัตว์เอ้ย บ้านอยู่หลังเขาคิชกูฏกูว่าเน็ตโคตรช้าเลย ยังมึงยังช้าอยู่ เนี่ยครับ ก็ อพอลโลตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะครับผม เฮ้ย มันนานไปไหมเนี่ย ก็เข้าได้นะ YouTube เป็นที่อะไรเนี่ย ยังไงใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก หก นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย YouTube เฮ้ย กูจะเปิด Subscribe ให้เขาดู นะครับ ขอขายที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอ้ย อ่ะ ลดให้ ลดให้ สามพัน พอนะครับ ขอขายที่ราคา สามพัน บาทนะครับผม ถ้า ถ้าเป็นทูนี่คือต้องบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามพัน บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่ะ ถ้าเป็นทู สามพันห้า เอ้ย สามพันสามร้อย แล้วกันนะครับผม ถ้าโอนขอแค่ สามพัน พอนะครับ คือต้องใช้เงินจริงๆครับ ยังไงช่วยหน่อยนะครับผม นะครับ รีบซื้อเลยนะครับ เครดิตแน่นนะครับผมนี่ คนกดไลค์ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่านะครับผม ผมตัวจริงแน่นอนครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องเครดิตก็ได้ เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องผ่านกลางก็ได้ครับ ไม่เกรียนแน่นอนครับ หรือถ้าไม่ไว้ใจก็ผ่านกลางก็ได้ครับ ยังไงก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ